ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหม ฉันได้แต่
สองนักแสดงคุณภาพนาวินต้าและจ้าจ๋าพริมรตา เผยเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวชีวิต ของอาจารย์ป๋วยอึ้งภากรณ์ ผ่านละครเวทีมังกรสลัดเกล็ด The Musical ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาล ศาสตราจารย์ดรป๋วยอึ้งภากรณ์ ที่สมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และธนาคารแห่งประเทศไทยจัดขึ้น ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เวลา สิบสี่นาฬิกาและ สิบเก้านาฬิการวม ห้ารอบค่ะ
ดีใจครับเอ่อเราก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากนะครับ ตัวผมก็ชื่นชมในประวัติของอาจารย์ป๋วยอยู่แล้วเอ่อมาได้มาเล่นเป็นอาจารย์ป๋วย ก็รู้สึกว่าคือมันเป็นอะไรที่มันขลังมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับเอ่อสิ่งที่เอ่อเอิ่มทีมงานนะครับแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยเน้นเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของดราม่าเรื่องของเรื่องของละคร เรื่องของเอิ่มเอิ่มความสนุกสนานของละครนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็เชื่อว่าน่าจะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยสามารถดูได้แล้วก็รับได้ เพราะว่ามันก็น่าจะมีครบทุกรสเลยทั้งเรื่องของความรัก เรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อน เรื่องของการทำงานและความขัดแย้งกันระหว่างนะฮะระหว่างอุดมการณ์แล้วก็ความรัก
อุดมการณ์ จ้าจ๋าจะรับบทเป็นเอ่ออาจารย์มาร์กาเร็ตนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ชื่อมาลีนนะคะ ตัวมาลีนเนี่ยเป็นช้างเท้าหลัง เป็นผู้หญิงที่เป็นคนคอยสนับสนุน คอยเป็นสายลมประคับประคองอาจารย์ป่วยในเรื่องของความรักของความรู้สึก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมารีนเองก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน เป็นอุดมการณ์ต่างขั้วกับอาจารย์ป่วย เราไม่ได้เน้นเรื่องของชีวประวัติอย่างเดียว หรือเน้นเรื่องอุดมการณ์รักชาติอย่างเดียว แต่ว่ามันครบรส แล้วก็เน้นเรื่องของความรักความครอบมีครอบครัวด้วย แล้วก็กุ๊กกิ๊กอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาดูเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่โตแล้ว เด็กๆก็ดูได้ คนที่เป็นคนรุ่นใหม่ยิ่งต้องดู
ขอกล้องนี้ดีนะครับ ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
ได้ปะ ขอกล้องนี้นะครับ